องค์เจ้าชายสันตะ พระไม่ เคยรักสันติ หยุดเรื่องรบ ฟังดำริพระหยุดเรื่องริ เหลวไหล เปรียบเหมือนใบบัว ที่อยู่กลางบึง ให้ฝูงปลา มาพึ่ง หลบภัย เอามีพัดด้วยเหรอเนี่ย
มีใจซื่อตรง อยู่กับองค์สันตะ ไม่เคยเลยละ หลีกเลี่ยงชีวิตดื่มด่ำทำแต่ละความดี ผมรักศักดิ์ศรี เลื่อมใส
เรา กระหม่อม น้อมถวาย
เก้าแล้ว
ไปด้วย ใจ ปฏิภาค รับใช้พระองค์ผู้ทรงศักดิ์สวามิภักดิ์เทิดไทย ผมซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ ไม่เป็น มนุษย์ ลายหน้า อยู่กับผู้ชง องค์ราชา ไม่มีใครกล้า เลวไหล ฟังคำสรุป องค์ยุพราชขององค์พระราชบุตร จะสร้างชื่อเสียง ให้ดีที่สุด กล่าวจะไม่พูดเชชัย
คุณครับ โอ้โหแล้วตามเลย
เราจะขอพา สวามิภักดิ์
ครับ
ด้วยใจรัก และเคารพ ถึงชีพจะตาย
ครับ
ถ้าไม่ตามมาไม่ได้นะเนี่ย
กลายเป็นศพ ก็จะไม่ ขอหลบ ไปไหน ไม่ขอเป็นข้า สองเจ้า ไม่ขอ เป็นบ่าว สองนาย
คุณของรางวัลครับที่มอบให้นะครับ
ไปกูตามใช่ได้ไหม
มีศึก เข้ามา ประชิ เราจะไม่คิด หลบหนี จะอยู่รับใช้ องค์ผู้มี ของฉันคือพี่ถวาย จะคอยคุ้มครอง ป้องปัด ไม่ให้ กษัตริย์ มีภัย
เจริญสุขเถิดทหารข้า
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลครับ
ถวายบังคมพระองค์ท่าน
ข้าพเจ้าดีใจ ที่มีทหารดีเยี่ยงพวกเจ้า คอยอยู่เคียงข้างข้าพเจ้ามาโดยตลอด โดยเฉพาะขุนศึกเสมา ชุดสีดำ ข้าพเจ้าขอชื่นชมนั่น
ขอบพระทัยมากพระเจ้าพระองค์ท่าน
แล้วงานการที่ข้าใช้ให้เจ้าไปทำปิดป้ายหมายประกาศตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เรียบร้อยแล้วพระยาค่ะพระองค์ท่าน
เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะพูดไปนายหมื่นต่อ
อะไรพี่ค่ะ
ถึงจะมีทหารดีๆอย่างนี้เนี่ย เราก็อดกลุ้มใจไม่ได้
กุ้มใจเลยพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่านจะกุ้มใจอะไรนักหนาแล้วพระองค์ท่าน
อ้าวอายุอานามของข้าพเจ้าเนี่ยก็มากขึ้นไปทุกทีแล้ว
อ่าฮะ
ถ้าสืบต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยมันก็ต้องแก่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ถูกพี่ค่ะ
แล้วหัวเมืองน้อยใหญ่เนี่ยถ้าเขารู้ว่าข้าพเจ้านี่ไม่มีเมียไม่มีลูกอาจจะยกกองทัพเข้ามาตีเราก็อาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็นได้นี่กังวลเรื่องลูกใช่ไหม
อยากจะมีลูกแต่ไม่อยากมีเมีย แล้วมันจะไปมีลูกได้ยังไง
ทำไมไม่อยากมีเมีย
มันหาไม่ได้
หาเมียไม่ได้
หาไม่ได้
หาไม่ได้หรือไม่มีใครทนเราได้
หาไม่ได้ มึงเป็นอะไรเนี่ย
เปล่าก็ผมฉันถามดูไงไม่ใช่ค่ะ
เอางี้ล่ะ
พระเจ้าค่ะพระองค์
ไอ้20อ่ะ
อ่ะ
ไอ้เสมา
พระยาค่ะ
ฟังคำเรานะเป็นคำสั่ง ให้พวกท่านทุกคนตรวจดูเวรยามคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าข้าพเจ้าสันตาจะขอบรรทมสักชั่วครู่ รู้เรื่องหรือเปล่า
รับได้กล้าพระเจ้าค่ะ
นี่คุยกับมันคนเดียวไม่คิดคุยคนอื่นบ้างเหรอพง
กูรักมันมากที่สุด
อ๋อรักมันมากที่สุดอ่ะไปจะตั้งเวรยาม
ไป ทหารข้าทุกคน
พระเจ้าค่ะพระองค์ไม่ต้องเป็นห่วงพระเจ้าค่ะ
ตรวจดูเวรยามให้เรียบร้อย
ไป
เฮ้ยไป
มาระวังตัวนะ ไอ้ตอ มึงจะไปไหน
ฮะ
มึงจะไปไหน
จะไปพัก
จะไปพักทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ให้พวกทหารมันพักพอแล้ว
ก็เดี๋ยวผมจะไปดูเวรยามพวกท่านก็หลับไปเลยมันโทรไปเลย
ไม่ได้ไอ้ตอ เองเราต้องอยู่กับเราก่อนเพราะว่าเราจะนอนเนี่ยจะมันทมจะมันต้องมีคนร้องเพลงกล่อมถ้าไม่มีคนร้องเพลงกล่อมมันนอนไม่หลับ
เดี๋ยวก่อนจะให้ผมฉันร้องเพลงกล่อมเนี่ยนะ
ใช่
มันจะดีเหรอ
อ้าวก็ทำไมกล่อมแล้วมันนอนไม่หลับกูไม่เข้าใจหรือไงเนี่ย
มันกล่อมมันนอนไม่หลับ
มันต้องฟังเพลงก่อนนอน
เคยตัวไงอารมณ์สุนทรี
นวดด้วยนวดเป็นไหมเนี่ย
ได้เดี๋ยวรวด
นวดได้ดี
บีบดีๆไม่ต้องบีบแรงมากนะ
โอ้โหเส้นแข็งปังเลย
เออ เร็วๆ
เร็วแล้วเนี่ย ใจเย็นดิแกจะรีบไปไหนเร็วอะไรจังเลยฮะ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับเขา
เอาเหรอ
ไม่ให้มึงนวดเร็วๆเนี่ย นวดมา
นี่พักผ่อนบ้างไหมเนี่ย
อะไรนะ
นี่พักผ่อนไหมเนี่ย
พักผ่อน
โอ้โหไปเส้นขับเหมือนขับรถไกลทางไกลเลย
ก็ไกลอยู่ชัยนาทไม่ไกล
ก็กลับบ้านก็อย่าเลยไปไหนดิกลางคืนเที่ยวให้ซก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 
มึงรู้ได้ไง
กระผมฉันไปกับพง
มึงยังจะมาพูดอีก
ก็เป็นห่วงก็ไม่อยากให้ชวนไปไหน
เอา
พอยังพอยัง
เล่นดีๆคนจ้องกูอยู่
เดี๋ยวก่อน จะให้ร้องเพลงในชอบเพลงประเภทไหน
เอาฟังแล้วหลับสบายอ่ะ
เอาฟังแล้วหลับสบาย มีอยู่เพลงนึงเดี๋ยวจัดให้เลย เออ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  ก่อนเคยเห็น เพลงอะไรวะ เอส
เฮ้ยไอ้โต มึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
กูให้มึงทำอะไร
ทำไม
ร้องเพลงกล่อม
ก็นี่ไงกล่อม
กูให้มึงร้องแนวไหน
อ่ะก็หลับสบายไม่ต้องฟื้นขึ้นมาไง
ไม่เอาสบายแบบนี้ไม่ได้สบายแบบนี้ไม่ได้
ไม่ชอบ มันวังเวงไป
ไม่เอาเอางี้ป่ะเอาฟังแล้วคึกคืนอ่ะ
ให้มันคึกคืนหน่อย นี่เลย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ก็ไม่รอ
กูไม่ชอบ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
กูเกลียดมันจริงเนี่ยมึงไม่เอา
ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
ไอ้โต
อะไรอ่ะ
มึงนั่งดิ
ทำไมอ่ะ
กูไม่ชอบมึงฟังบ่อยไหมเนี่ยเพลงเนี้ย
หญิงลีนะ
มึงฟังบ่อยไหม
โอ้จะทุกวัน
ฟังทุกวัน มึงสาบานว่ามึงร้องถูก
ก็โทรทำไมอ่ะ
ฮะ
ไม่มันดับ
เบอร์โทรอื่นอะไร
จะได้ยินเสียงรอสายแต่ก็ไม่รอ
แต่พ่อมึงดิ แบบ
เดี๋ยวก่อนมึงเป็นใครเนี่ยมึงด่าโคตรแม่เลยเนี่ย
มึง
พ่อแม่กูยังไม่เคยด่าขนาดนี้พ่อแม่กูยังไม่เคยด่าขนาดนี้เลยเนี่ย
ฟังทุกวันป่ะ กูเป็นเจ้า ให้ความเคารพด้วย ฟังทุกวันร้องผิดแม่งทุกงาน
นี่พงท่านไม่ทักก็ไม่มีใครรู้
เขารู้กันหมดเลยเอาใครไม่รู้บ้างอ่ะ
ก็ไม่เห็นมีใครยกมือ
เขารู้มาอ่ะแต่ว่าอานนท์ไงนู่นยกได้เห็นไหมน่ะ มึงมันโง่กูไม่เอาหญิงลีกูไม่ชอบ
แล้วเจ้าหญิงเลยชอบใคร
เอะอะเอะอะกะโปเอะ ชอบใบเตย
อ๋อชอบใบเตยลืมไปเราชอบพวกสั้นเสมอหู อย่างเงี้ยจำแม่นเลยนะ
จำแม่นกูเป๊ะทุกท่อนน่ะ มึงจะเอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่น
เอาเพลงอะไรจริงจังจริงจังเลยเดี๋ยว
ไม่เอาจริงจังกูไม่ฟังจริงจังกูให้มึงร้องเพลงกูฟัง ร้องมา
เอาเพลงอะไรก็ได้
เอาที่มันเป็นเพลงแบบหลักการที่ฟังแล้วหลับอ่ะ
ไม่เอาจริงจังแต่เอาหลักการ
เอาเพลงอะไรแล้วแต่มึงจะร้องให้กูเลย
เดี๋ยวจัดให้ ตบหัวกูแม่
ร้อง
นอน นอน
ครับ
นอนเดี๋ยวจะกล่อมให้นอน
ไม่ต้องเล่นเสียงเอาเพลินๆไม่ต้องล้ำ
นอนนอนนอน เจ้านอนเดี๋ยวจะกล่อมให้นอน
แต่เพลงยากๆมึงร้องเป๊ะ
ชิมพี่มีแมงเมา จะชักว่าวให้เจ้าก่อนนอน
เฮ้ย ไอตอ
เราปัญหาเยอะอยู่คนเดียวเลย
มึงลามกละ
ลามกอะไร
มึงร้องอะไร
ชักว่าวก่อนนอน
เอ้า กูจะนอนแล้วมันใช้เวลาไหมเนี่ย
แล้วมันจำเป็นต้องมีเวลาเล่นเหรอ
เอามันก็ต้องมีดิ
ทำไมอ่ะ
การที่เล่นว่าวเนี่ยมันต้องไปเล่นกลางเนี่ยทุ่งกว้างๆอย่างนี้หรือว่าไปเล่นสนามหลวงโน่นมีลมและเล่นตอนเย็นๆมึงมาเล่นอะไรในตำหนักในห้องมันเล่นยังไง
ทำไมจะเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้
ทำไมตะป๊อกเล่นได้อ่ะ
ตะป๊อกใครพ่อมึง แล้วเล่นว่าวในห้อง
อ้าว
มันผิดวิธีไหมมึงไม่ห้ามพ่อมึงอ่ะ
จะห้ามอะไรก็เล่นอยู่ข้างๆเขา
ปิดหน้าครับแผง
เล่นว่าวนี่ตัวเล็กๆนี่มีพัดลมจ่อนี่ส่วนตัวนี่
มึงเล่นผิดวิธี
มันจะดูพี่มันยังไง
มึงต้องไปเล่นกว้างๆไง
เออรู้แล้วเออ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเขามึงไปเลยไม่ต้องกล่อมแล้วเดี๋ยวฟังเสียงพิพาทก็หลับได้ไป
นอนไป
เออไปเลย ร้องให้ร้องให้ไปนู่นไปนี่นอกเรื่องนอกราว นอนเลย
ท่านผู้ชมที่เคารพ สมมุติว่ายามนี้ เจ้าสันตะนะครับทรงพระบรรทม พระองค์ต้องการอยากจะมีทายาทแต่พระองค์ไม่มีพระมเหสี ครับด้วยความจงรักภักดีครับไอ้หมื่นต่อ
เอาของท่านเสวยกล้วยก่อนนอน
อะไรนะ
กล้วย
กล้วย
ตกใจ
เอาตื่นมาไม่ได้เครื่องกระเพาะไงกระเพาะมันได้ไม่แบก
กล้วยอ่ะกินได้ ยางกล้วยอ่ะ มันยังไม่สุกเลย
อ๋อเขาให้เอาไปบวชชี
เออไป
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
แม่ไม่กล้วยแม่ฝืดจังเลยแม่จ๋า
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับ
นอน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 
เป็นเวลาเดียวกันที่เจ้าเต่า ได้พาลูกของแม่ทัพมนตรากับราตรีครับหลบหนีเข้ามาภายในเมือง ไม่รู้ว่าเขาจะไปวางไว้ที่ไหนนะครับ เห็นเจ้าสันตะทรงพระบรรทม เอาเด็กไปวางไว้ที่วางขาเจ้าครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ครับมาไม่เสียเที่ยว <laughs> เหมือนเจ้าจะรู้ ว่าเด็กมันไปอยู่ในวางขาครับพี่น้องเอาเดี๋ยวก่อนครับเอาน้องเต๋ารับรางวัลก่อน เอาที่เจ้าเต้นเจือหยับเต้ ร้านรับรางวัลด้วย ขอเวลานิดนึงครับ
ทีนี้ไม่สั่งตัดหัวละ เอะเสียงดังเนี่ย ครับขอบคุณมากครับ
ขอเวลานิดนึงครับ เดี๋ยวครับมนุษย์อยากว่าเป็นพิธีครับหมดแล้วก็ ปิดเสียงให้ด้วยนะครับ เมื่อเด็กมันอยู่ในวางขาของเจ้าสันตะเด็กมันอึดอัดมันก็ร้อง เจ้าตกใจครับพี่น้อง มองหาเด็ก
ไอ้ต่อ ไอ้ต่อ
อะไร
ไอ้ต่อ ไอ้ต่อลุกลุกลุก ไอ้ต่อ
อะไรพง
กูออกลูก โอ๊ยไม่เอาอีกแล้ว
นี่ดัดจริตเกินไปแล้วมึงเอียด
เจ็บเลย
จะบ้าไหมล่ะ
เจ็บมากอะ ไอ้ต่อกูทำไงอะ
ถ้าเกลียดเจ้ามือนี้เสียแล้ว ไม่ใช่เป็นผู้ชายออกลูกได้ยังไงเราทุกคน เฮ้ย
ไอ้ต่อ ไอ้ต่อ
อะไรเนี่ย เด็ก
กูขอลูก
พวกท่านคนลูกเอาคนลูกได้ไงอ่ะ
ไอ้ต่อ อย่าบอกนะ ว่ามึงทำอะไรกูตอนกูหลับอะ
ไม่เอาผมฉันไม่อยากขุดทอง
ไอ้ต่อ เฮ้ยกูคลอดลูกได้ยังไงวะ
เอาไม่รู้
ไอ้ต่อ เรื่องนี้ต้องปิดเป็นความลับนะ
ได้พี่อ่ะ
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นเทวดาฟ้าดินน่ะ ทรงอยากจะเห็นว่าเราอยากจะได้ลูกเลยประทานลูกมาให้
หม่อมฉันคิดว่าหน้าเงียบๆพอประทาน คือเขาอาจจะสงสารพระองค์ท่านก็ได้ใช่ไหม
ใช่
เขาก็เลยประทานเด็กขึ้นมาแต่พระองค์ท่านไม่อยากมีเมียก็ดีแล้วเลี้ยงไปเป็นองค์ราชบุตรเลยพระองค์
ถูกต้องแล้วแล้วเด็กคนนี้นะมีสร้อยประสอคอเพชรติดมาด้วย
ใช่
จะเป็นเด็กที่มีบุญญาบารมีมึงตั้งชื่อเลย
ให้หม่อมฉันตั้งชื่อ ได้ พระองค์ท่านเกิดวันอะไร
วันพุธ
วันพุธ กลางคืนกลางวัน
กลางคืน
กลางคืน เด็กคนนี้เก้าขมฉันจะขอขนานนามว่า
ว่าอะไร
องค์ราชบุตร ทักษิณ
ไอ้ต่อ
อะไรอ่ะ
มึงบ้าปะเนี่ย มึงมาตั้งลูกกูไปชื่ออะไรอย่างนั้นน่ะ เรื่องเขาจบไปแล้วมึงมันลื้อฟื้นเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ติดคุกหรอก อย่าไปเกี่ยว
อันนี้เอาจริงจังจริงจังเลย หลักการเลยหลักการ
กูตั้งเอง เด็กคนนี้เนี่ย เป็นลูกที่ฟ้าส่งให้ลงมาเกิด
ทางด้านโน้นขอความกรุณาเบาเสียงให้นิดครับไม่เป็นไรครับ
ข้าพเจ้าจะขอขนานนาม ถูกต้องเลยเห็นด้วยเลย ไอ้มันชื่ออะไรนะกูลืมเลยโถลุงชื่ออะไรนะ
หมื่นต่อ
ชื่ออะไรเมื่อกี้ตั้งอะไร
ทักษิณ
ทักษิณไม่เอาการเมืองไม่เอา เด็กคนนี้เป็นลูกที่ฟ้าส่งให้ลงมาเกิด ข้าพเจ้าจะขอขนานนามเจ้าเด็กคนนี้ว่า เทพเทือก นะ ไอ้ต่อ
อะไรเล่นอะไร
เทพเทือก
เล่นถูกแล้วน่ะ
อ้าวก็ทีมึงยังเล่นได้เลย
เอาหลักการเลยดิ
เอาเปลี่ยนนะ
จริงจังเลย
จริงจังเหรอเด็กคนนี้ข้าพเจ้าจะขอขนานนามว่า ราชบุตรเทพไตร เหมาะไหม เหมาะกับลูกกูเลยเลี้ยงด้วย
เป็นราชบุตรต่อเป็นผู้ดูแลครับ
เหมือนฟ้า มาโปรดเอาเด็กมาปล่อยไอ้หนู น้อยงามนะ จะกลมเกลียง เรียงรัก ให้เขาสูงสัก สดใส เขาเป็นลูกเรา ก็ให้เขาสูงสุดตั้งชื่อ ราชบุตรเทพไตร
ผมฉันจะเลี้ยงดูอย่างดีพี่ค่ะ ทางด้าน